ก็ต้องขอชื่นชมกับทางเจ้าหน้าที่ไทยนะครับที่เข้าไป จับกุม ผัวเมียชาวพม่า ไลฟ์สดขายเสื้อผ้า ซึ่งก็ต้องบอกว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพสงวนเอาไว้สำหรับคนไทยคือชาวพม่ากลุ่มนี้เขาไม่เกรงใจเลย ขายไลฟ์ขายนี่โอ้โหเกลื่อนเลย แต่ว่าก็ต้องขอชื่นชมท่านที่แจ้งความเข้าไปนะครับให้ดำเนินคดี เพราะว่ายังไงยังไงมันเป็นอาชีพต้องห้ามอยู่แล้วอ่ะ คนต่างด้าวนี่ไม่สามารถที่จะมาทำอาชีพนี้ได้ คือแรกๆสองผัวเมียคู่นี้ก็ทำงาน ล้างรถอ่ะ แต่ คงจะไปดูโซเชียลแล้วเห็นเขาขายของออนไลน์ราคาดีก็เลยคิดอยากจะทำตาม ก็เลยคิดอยากจะทำตาม คือมันมาเป็นแก๊งเลยนะครับ คือทุกวันนี้ คนต่างด้าวเนี่ยเข้ามา กระทำการในลักษณะนี้ก็ต้องบอกว่าเยอะเยอะ เป็นกลุ่มเป็นแก๊งเลย แต่มัน คือก็ต้องยอมรับแหละ ว่า ทางเจ้าหน้าที่เขาก็อาจจะตรวจสอบ ได้ไม่แบบ ไม่กว้างนะพูดกันตรงๆคือตรวจสอบกันได้ไม่กว้างก็ต้องอาศัยคนไทยนี่แหละที่เข้าไปดูไลฟ์สดแล้วก็แจ้งเบาะแสไป จึงนำไปสู่การจับกุม ก็ต้องขอชื่นชมนะครับ คือเอาเข้าจริงๆนะ ผมผม ถ้ามองใน อ่าแบบเป็นกลางเนี่ย ผมก็รู้สึกเห็นใจนะ ก็รู้สึกเห็นใจกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเหล่านี้แต่กฎหมายมันก็คือกฎหมาย คุณต้องเข้าใจว่าอาชีพสงวนนี่ก็ไม่ควรทำ ไม่ควรทำ ถึงแม้ว่าสินค้าเหล่านั้นคุณจะ ได้มา ซื้อมาขายแบบ ถูกกฎหมายอ่ะได้มา คือว่าง่ายคือได้มาแบบใสสะอาดก็มาไลฟ์ขายเนี่ย แต่มันก็มีความผิดแต่มันก็มีความผิดอยู่ดีอ่ะอย่างที่ผมได้กล่าวมามันเป็น สินค้าสงวนและที่สำคัญนะสองผัวเมียคู่นี้เขาก็บอกว่า มีเงินหมุนเวียนอยู่ในบัญชีนี่ก็เยอะอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบกันอีกทีนึง คือเขาจะมาอ้างว่าเขาไม่รู้กฎหมายนี่มันไม่ได้นะครับเพราะว่า ทางการไทยก็ประกาศอยู่ตลอดว่า อาชีพเหล่านี้อาชีพบางอาชีพ ห้ามคนต่างด้าวกระทำการ คือห้ามคนต่างด้าวประกอบอาชีพ ที่สงวนไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างเสริมสวยช่างตัดผมไลฟ์สดขายของอะไรต่างๆเนี่ยคือเขาห้ามอยู่แล้วเขามีประกาศอยู่แล้ว แล้วถ้าจะมาอ้างว่าไม่รู้นี่มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับมันคงจะเป็นไปไม่ได้ ก็ ต้องมาดูนะครับว่า ภายหลังจากที่มีการจับกุม สองผัวเมียคู่นี้แล้วล่ะ จะมีคนพม่ามาไลฟ์สดอีกไหมมาไลฟ์สดขายของแบบนี้อีกไหม ผมฟันธงได้แน่นอนว่า แรกๆมันก็จะซามันก็ไม่มีใครกล้าขายแต่นานๆไปมันก็จะเอามาขายอีกมาโพสต์ขายอีกมาไลฟ์ขายอีกอย่างแน่นอน เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ย พอมันจางลงมันก็จะมีอีกนะครับพอมันจางลงมันจะมีอีกแต่พอมันดังขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะหายไป มันก็เป็นลักษณะนี้เป็นวัฏจักรไปเลยล่ะที่อยู่ใน บ้านเรานะพูดกันตรงๆคือเราต้องพึ่งกันเองเนี่ยพูดกันง่ายๆเจ้าที่เขาก็อาจจะ อย่างที่ผมได้กล่าวมาคือเขาอาจจะยังยังตรวจสอบได้ไม่ดีนักก็ต้องอาศัยว่า พี่น้องคนไทยครับช่วยเป็นหูเป็นตาอย่าให้คนกลุ่มนี้ แรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้เข้ามาประกอบอาชีพเข้ามาแย่งงานของ คนไทยนะครับ มาแย่งงานแบบนี้ ก็ต้องฝากฝังนะครับ